กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะครับ หวยซองนะครับ เจ้าพ่อปากแดงนะครับ เจ้าพ่อปากแดงนะครับ ให้หลักสองมานะครับ เด่นสองวิ่งสองลูดสองเลยนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ สามตัวให้มานะครับ เด่นให้หลักห้านะครับ หกห้าแปด แปดเก้าห้า หกห้าแปด แปดเก้าห้า ลองนะครับ สามตัวนะครับ เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสี่ สองตัวเด่นนะครับ ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสาม สามห้า ห้าเก้า เก้าห้า ลองนะครับ แปดสี่ สี่แปด แปดห้า ห้าแปด แปดศูนย์ ศูนย์แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจ้าพ่อปากแดงนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่ นะครับ หวยซองนอนมานะครับ หวยซองนอนมานะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักศูนย์ ลองให้หลักเจ็ดนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ลองนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สามตัวให้มานะครับ ชุดสามตัวนะครับ สี่ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ หวยซองนอนมานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก กันยายนหกสี่ นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายนหกสี่ นะครับ บนนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักห้านะครับ เด่นหลักห้ารองแปดนะครับ สามแปดห้า สามห้าแปด สามแปดห้า สามห้าแปด สองตัวนะครับ แปดห้าห้าแปด แปดห้าห้าแปด นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ปลดหนี้ปลดสิน กราบสวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวย